แล้วปู่ปู่เล่าเราฟังหน่อยสิตอนที่ปู่รับร่างทรงปู่รับยังไงอะ
ครับก็เรียนปกติเลยครับก็มีค่าครูค่าคายพันครูต่างๆหกสลึงเอง
ค่ะ
นะครับครูบาอาจารย์จะไม่เรียกเราเลยนะครับไม่ใช่เข้าไปถึงปุ๊บตุ้มสัน
ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจิตที่มันมโน จิตที่มันปรุงแต่งไปเองคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเราแต่ที่จริงไม่ดูรูปลักษณ์ของความเป็นจริงว่ามึงเป็นคน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เออมึงเป็นคนนะครับมึงจะไปเป็นเทวดาไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะบางทีการประทับทรงทำไมก็ต้องเขย่ามันเป็นมันเป็นธรรมเนียมของทุกร่างทรงไหมคะ
อ๋อ คือ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับอย่างถ้าเป็นของจีนเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกทรงม้านะครับพวกม้าทรงไม่ใช่ทรงม้าถ้าทรงม้า
อ่าค่ะค่ะค่ะม้าทรง
ใช่ถ้าทรงม้าถ้าถ้าถ้า
กางเกงขาม้าอันนั้นขาใหญ่ค่ะ
เออเออใช่อันนั้นคนละอย่างอันนั้นต้องใช้ฟอยล์
คนละแบบ ค่ะ
นะครับต้องมีฟอยล์ แต่อันนี้คือม้าทรงก็คือความเชื่อเนี่ยนะครับของเซียนของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องศึกษานะครับไม่ใช่แบบใจนั่นคือเหมือนกับเป็นความเชื่อที่ทำให้ฮึกเหิม
ค่ะ ขาม้าทรง ค่ะ อ๋อเหรอ
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทรงพลังเอออย่างนี้
อ๋อต้องสั่นถึงจะดูเอามาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอะไรเงี้ยเออ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นการมันเป็นความเชื่อ
ค่ะ
เพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกมีกำลังรู้สึกว่าท่านอยู่กับเราเออเนี่ยมันต่างกัน่
อาอาจารย์เบียร์คะเดียนก็อยากจะแบบ ให้เห็นว่าเดียนก็ทรงพลัง
อ่าอ่า
สักทีไปละ
ภาษาที่
<laughs> อย่าสั่นนะ <laughs> ตีหัวก็นะสั่นนะ
ยก เราไม่ใช่
อาจารย์กล้าทำเดียนเหรอคะ
ก็อย่าสั่นสิ
ดูสิคะเออาเราก็จะกระโถนมาตีพิธีกร
เออ
ขอประทานโทษพอตอบได้ไหมคะทำไมเวลาร่างจะประทับทรงต้องสั่นนะคะ
มันเป็นการปรุงแต่งของเขา
อาจารย์สั่นให้ดูหน่อยสิคะ
ไม่สั่นนะจะไม่สั่นนะเดี๋ยวก็โถนลงกระบาลอาจารย์ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะค่ะโอเคค่ะ
สอนคนอื่นไปเยอะตัวเองมาสั่นเองใช้ไม่ได้นะ
ค่ะค่ะค่ะถามหน่อยสิคะพออธิบายได้ไหมคะว่าทำไมเขาต้องสั่น
เออ มันเป็นการปรุงแต่งของเขาคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ปลอมเหรอคะ
ลักษณะอย่างหนึ่งของร่างทรงเนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือจะทรงตามๆกันมาเช่นการก๊อปปี้อย่างเช่นทรงเทพเทวาองค์ใดก็ตามถ้ารูปปั้นแบบนั้นอ่ะอาการยังไงเวลาทรงจะอาการอย่างนั้นทรงกุมารต้องเท้าเอวต้องมีเสียงเด็กทรงปู่ฤาษีต้องเคี้ยวลิ้นในปากแล้วก็พูดจาเป็นคนแก่เดินหลังค่อมมันจะเป็นทรงนี้เลยถ้าทรงนางกวักมันก็จะทำท่าทำทางทำมือ เนี่ยมันจำมาจากอะไรจำมาจากรูปปั้น
อ๋อ
เวลาจะทรงก็ต้องทำอะไรทำท่าเขย่าเพื่ออะไรให้รู้จู่ๆมันนั่งหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาอ้าวสรุปเข้าหรือยังไม่เข้าก็ยังไม่รู้ก็เลยทำเป็นกิมมิกนิดนึงให้รู้ว่ากำลังเข้าอยู่
แต่มีคนก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ก็เคยเป็นร่างทรงไม่ใช่หรอคะ
ก็ใช่อ่ะ
แล้วอาจารย์สั่นไหมอ่ะ
ไม่สั่นไม่เคยสั่นนะ
แล้วจะรู้ได้ไงเข้าหรือยัง
ก็เรื่องของมันมันไม่รู้ก็เรื่องของมันแต่อาจารย์รู้ไง
อ่า
อ่าก็รู้เองอ่ะ
แล้วมีจริงเหรอมาเข้าจริงเหรอมีอะไรมาเข้าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเข้าอะนะเมื่อก่อนเราคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราไงเป็นเทพเทวาเราที่เราศรัทธานับถือบูชาสมัยก่อนอาจารย์ทรงเนี่ยคือทรงฤาษี
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าฤาษีมาอยู่กับเราจริงๆแต่ความเป็นจริงอ่ะพอเวลาเรามาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็สอนเราว่าสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอมนุษย์ไง
ค่ะ สามารถเอ่อติดต่อสื่อสารกับร่างทรงอื่นได้ไหมคะ เวลาตัวเองทรงอะค่ะ
อ๋อได้ครับถ้าสำหรับผมมาได้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับสำหรับผมนี่ผมได้อยู่แล้วมาท้าได้เลยทั้งประเทศไทยผมติดต่อได้หมดอะร่างทรงร่างเซิงอะ